นาเจ๊แหล่เหลือสองไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่ฮอดเที่ยงซ้ำ โอ้ เกี่ยวข้าวมานะบ่ได้เบิ่งนาบ่ซิมอน ฮ้องกะฮู้สึก <laughs> เจ้าของนานะฮ้องกะฮู้สึกพี่น้องว่ายังเหลือสองไฮ่สุดท้ายว่าซั่น <laughs> เกี่ยวข้าวนาเจ๊แหล่เหลือสองไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้อง ซิมอนน่ะ เอ้า นาเฮาเหลือสองไฮ่นี่บ่ว่าซั่น ฮ้องกะฮู้สึก โอ้ย ตายแล้วซิมอน นั่นแล้วข้าแต่ย่างเลาะแถวคันนาซึ่งดูหลาย สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุพี่น้องจ๋า สบายดีตอนใกล้อยากเที่ยงพี่น้อง บ่ทันได้เที่ยงดอก ตอนนี้เฮาก็ 10 โมงพี่น้อง 10 โมง 6 นาที บ่ฮอดเที่ยงซ้ำนาเจ๊แหล่ เสร็จไปรอบเช้าเนาะทุกคน ถือว่าไวเด้ คนมาครบแล้วพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 17 คนพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มี 17 คน มื้อแลงก็น่าสิต่อของยายรุ่นพี่น้อง ทั้งมื้ออื่น ข้าวเจ้าเพิ่นก็เอาเรียบร้อยเลยพี่น้อง ของเจ๊แหล่บ่ได้จ่ง เพราะว่ามันสุกมันเหลืองไปแล้วนี่พี่น้อง นี่ บุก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  เหลือสองไฮ่สุดท้ายแล้ว เริ่มแดดออกมาแฮงแล้วพี่น้อง เริ่มสวยมาแน่แล้วก็เริ่มแดดออกแฮงแล้ว แดดเริ่มกล้าแล้ว ลุมใส่พี่น้องเอ้ย คราวเดียวย่างยิงย่างยิงใส่ ผลสังเกตเบิ่งพากันลุมโคบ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 คราวเดียว ลัดแมงมัน ลัดแมงมัน เสร็จไปแล้วพี่น้อง เหลือไฮ่สุดท้ายผู้นำเขาเจ้ากำลังลงอยู่ผู้
แล้วซ้ำแล้วก่อนเพล
แล้วก่อนเพลพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพลแล้วมันสิยากมื้ออื่น
แล้วก็ขึ้นหากินข้าวกินน้ำพักผ่อน มื้อแลงก็มัดข้าว ขนข้าว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวของยายรุ่นต่อบ่
จ้า
ของยายรุ่นพี่น้อง มื้อแลงแล้วก็มื้ออื่น พู้นแหละ ไปเริ่มอยู่หน้าทุ่งพู้นแหละพี่น้องมา เสร็จเรียบร้อย ไปพุ้นต่อพี่น้อง นี่มาเบิ่งไฮ่สุดท้าย ปะไว้หั่นแล้ว เฮาสิอูดเอาดอก อิหยัง ฮังแตนบ่
เก็บหญ้าครับ เก็บหญ้าไว้
ไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้อง
ขอไว้ ขอไว้ แล่น ขอปุ๊บ ขอปุ๊บ แล่น
เช่าแน่
<laughs>
อันดึงไปหั้นนะ ขาจะคล้อง ขาจะคล้องไปหั้นนะ ร้านกันแล่น
ป๊าด แม่นเป็นร้อย
แล่น แล่นกันแล่น
เป็นอะไรเจ้าของนาดีใจอยู่บ่แล้วแหละ
ฮ้อน สบายดีพี่น้อง
ฮ้อนว่าซั่น
เสร็จแล้วเว้ย
ไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้อง
หมดแล้ว
สิจูดแตนให้แข้งมันจะต่อยแข้ง
เจ้าแล้วแล่นนี่ เอามันจะสอนเฮา เจ้าแล่นนี่ยังเนาะ
ว่าไงยายบุญ
เป็นอะไรยายบุญ เมื่อยอยู่บ่ เงียบเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เงียบมื้อนี้ <laughs> แต่เก่าถามนี่เราตอบแล้ว มื้อนี้เราเงียบ เก็บแมงมันไปพร้อมพี่น้อง กระปุกไผกระปุกมัน
ของเราว่านาหมู่เลยแล้วสิแล้วเลย เฮ้ย นากูยังบ่ทันได้เกี่ยวเราอะ เมื่อยแล้ววะเราอะ
ลง ลง ซีมอน ซีมอนนี่พอได้แต่เลาะเก็บแมงมันอยู่แถวคันนาพี่น้องเอ้ย คน 17 18 คน มื้ออื่นนี่ไปโรงเรียนนี่ ผู้สาวบ่จื่อซีมอนนี่นะ ไปทิศก่อนนะ ผู้สาวว่ายังไคกว่านี้อยู่ว่าซั่น ไปอีกทิศนี่ โอ้ย จักแม่นหยัง เกี่ยวข้าวบ่ได้ใส่เสื้อ ส่งเสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ย หมวกก็บ่ใส่ มุ่นมัดว่าซั่น แท้หัวหน้าก็ซื้อมาไว้ให้เด้พี่น้อง ส่งเสื้อแขนยาวนะ เพิ่นบ่ใส่ มุ่นมัดเธอว่า บุก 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 จุ่มเข้าแจสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไฮ่สุดท้ายแล้วนะทุกคน ที่ได้เห็นเกี่ยวนาเจ๊แหล่พี่น้อง มื้อสุดท้าย ไฮ่สุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ลงของยายรุ่นต่อ มื้อแลงกับมื้ออื่น แล้วของยายรุ่นก็ต่อของเขาแม่น้องเหมยพี่น้อง
บอกไว้ซ้ำเด็กสองเท่าบ่
บ่ เมื่อย ซ้ำตอนใดก็แล้วคือกัน
แล้วคาบเช้าพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดเที่ยงซ้ำ เดี๋ยว 10 โมง 10 โมงกว่า เพราะว่าลงมาทางนี้ข้าวมันก็บ่อยากได้หนาปานใดพี่น้อง ข้าวบางๆ เพิ่นดำห่างเลยแถวนี้ ผัดมาเป็นข้าวเจ้าซ้ำ มันน่ะเกี่ยวข้าวมันบ่ได้ล่มพี่น้อง
โอ้ย คืนบ่ละมอนเขาเกี่ยวลัดเท่านี้แหละ
ลัดแมงมันไปพร้อม
ดำสี่คนได้เก้าไฮ่
จักสิบ่ให้ได้เก้าไฮ่แนวใด แล้วเบิ่งต่อเฟืองจะบ่ติดกัน
ไฮ่เท่านี้ มันได้ไฮ่น้อยๆ ได้เก้าไฮ่เลย
อันนี้เสร็จแล้วพี่น้อง ข้าวเจ้าเพิ่น รอปั่นเทื่อเดียวพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าปีนี้เจ๊แหล่สิได้จักกระสอบพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
ไปเข้าฮ่ม เข้าฮ่ม
ปะปะปะ เข้าฮ่ม เข้าฮ่มบัดนี้
เอามาเอา กอจะต้องมาเอา ดีที่มันกอคาส่ง โอ้ งามแต่ตัวนี้เว้ย งามตัวนี้
ดีใจนะแม่ซิมอน แล้วแหละ ฮ้องดังๆ ยังฮื้อ <laughs> ไปเข้าฮ่มพี่น้องบัดนี้
มานั่งกันลงฮอดพี้แหละ
มื้อนี้ก็สิขนแน่แหละพี่น้องเอ้ย ทั้งมัดทั้งขน พักผ่อนจักหน่อยก็พากันไปหามัดข้าว
บ้า มันสิไปก่อน
มา
เรียบร้อย
โอ้ โห หัวอักอักเจ้าของนาเพิ่นนี่ เป็นจั่งใด ดีใจอยู่ ดีใจ บ่ได้เมื่อยแล้วเนาะ บาดนี้ไปโรงเรียนมื้ออื่นก็บ่ได้ขนนำเขาซ้ำอีก เพื่อโง่มาอีกทิศหน้านี่แล้ว สิจ่งไว้ให้เกี่ยวอยู่ดอก สองไอ้น้องผู้ละไฮ่ เอาบ่ สิจ่งไว้ให้ <laughs> พู้นแหละพี่น้อง บ่อนพักก็อยู่ฮ่มมะขาม พักผ่อนจักหน่อยก็พากันขึ้นหากินข้าวกินน้ำ 4 มื้อพี่น้อง นาครูแผด แล้วเรียบร้อย กกขามกกนี่ก็บ่เป็นหมากซ้ำพี่น้องเอ้ย พอได้ส้นแต่อยู่ในฮ่มนี่แหละ แต่ละมื้อลงมาเกี่ยวข้าว อากาศร้อนหลายกะ พักผ่อนหย่อนใจจักหน่อย กินน้ำกินในก็ขึ้นหากินข้าวพี่น้อง ก็สิมัดข้าวพร้อมอีก ปาด บ่มีลมซ้ำ ช่วยมาผมบ่มีลม ตอนนั้นลมอันเย็นวงๆ
เอามาพวกนี้
ขึ้นเอาหยังนะ สิมาเข้าใส่ ขึ้นเอามะขาม พี่ง่าซะพี่ มองค่อยขึ้น พี่สุ ง่าค้างซะค่อยขึ้น มื้อเช้านี่มีอยู่
พี่เด้พี่มัน
พุ่นพี่น้อง สองไอ้น้องขึ้นเอามะขาม เอามะขามคือกินส้ม
จ้องแต่บักนาว
ว่ามะขามต้นนี้มันแซ่บดีเด้
ระวังหางแตนเด้อ
บ่มีแตน กูขึ้นทั่วพุ่นแล้ว
ตัวแม่ตอดหู ตัวผู้ตอดตา ผู้ไถเขา
ขึ้นทั่วพุ่นแล้ว บ่มีจักแตนนะครับ
ตัวผู้ตอดตา พอข้าวดันกับปากบักกูเว้า
น้อยไปไล่งัวเขาห่มกับปลาบุญเด้อ
คักบ่ ผูกไปหน้าเหือ แถวหน้าเหือ
เออ ไปผูกอยู่หน้าเหือพุ่น ผูกอยู่ห่มหน้าเหือพุ่น
พักผ่อนพี่น้อง
ไปเฮ็ดกินน้ำปลาแหล่ไหม
โอ้ สองคนเฮ็ดกินยังเด้ วานนี้เฮ็ดเป็ดกับไก่กับผู้เดียว
เฮาฮู้แล้วแนวกินน่ะละเบ้า
เอามื้อนี้ก็ไก่กับเป็ดเถอะเนาะ
แล้วสิยำใส่ตันหมูมื้อนี้นะ
กับไก่แล้วก็ไก่กับเป็ดเดี๋ยวหั่นแหละ
ยำใส่ตันหมูก็ซอบบักหุ่งตำเที่ยง
กระสังเด้อ
ไปไป
กระสังก็บ่อยาก
ขึ้นนะ แม่ครัวขึ้นหากิน เฮ็ดกิน กินข้าวแล้วพี่น้อง
กินน้ำแล้วขึ้นภูเขาภู
ขึ้นไปเฮ็ดกินไว้ ทีมมัดข้าวเฮาก็สิไปมัดข้าวต่อ เอาให้มันได้หลายๆ ได้มะขามนะ
ชูกอลงมา ชูมะขามนั่นล่ะ มีทั้งแตน มีทั้งแตน เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งแตน มันสิแม่นมันลงแต่หันแล้ว
เออ มันบ่มี
เอารถ บ่มีดอกหางแตนนะ
บ่มีหาม กูขึ้นทั่วเบิดแล้ว
สิตกอีหยังงาขามมันก็ดอก
ตกก็คะแนนจะปาดิน
เออ จนบ่เกี่ยวเขา สั่งไล่ถึงมันอยู่
แมงมัน แมงมันติ
พักผ่อนพี่น้อง จักสิได้ขึ้นหากินข้าวกินน้ำ อันนั้นขึ้นเอามะขามนะพรชัย โอ้ ขึ้นไปก็บ่วิดหอนเหงา
บักมอนนี่เป็นเก่งนี่บักมอน
นี่ห้ำขึ้นไปงานนี่นี่
ใช่ แต่ที่แต่
แปดทิศมันแห้งเติบ
เออ นี่ขึ้นได้งานนี่ นี่มาทางเทิงหัวลุงนี่
โอ้ แมงมันยังบ่เต็มกระปุก ทำลงเกี่ยวเติมได้นี่ได้ มันเต็มมันจะขึ้น
เสียแมงมันขึ้นขัว ขัวเพลบ่
โอ้ ขัวมื้อแลงแล้ว
ปาดพี่น้อง
มีแต่แมงมันแม่เฒ่าได้
ของอันพ่อน้องเหมยน่าจะเครื่องกระปุก
สูงเฮาได้ดอกในทงนี่
เก็บแมลงมัน เกี่ยวข้าวเก็บแมงมันพี่น้อง
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเนาะ มื้อนี้บ่มีพัดลมเว้ย
บ่มีลมเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อวานนี้ยังว่าลมแฮงอยู่
มีอยู่ ว่าบ่มีนะ มีแต่บ่หลาย
โอ้ย ลม โอ้ย จักแล้วกับบ่แน่ มื้อนี้ผมลงกินใหญ่แล้ว
มัดโลด มัดโลด แล้วก็ลงตอนบ่าย
มื้อนี้เป็นมื้อวันพระใหญ่ วันศีลดับพี่น้อง
วันศีล ศีลดับนี่ศีลเพ็ง
ศีลเพ็งบ่
ศีล 15 ค่ำ
ศีล 15 ค่ำ
ครึ่งที่ว่าศีลดับ อันศีลดับก็บ่เห็นเดือนแล้ว เดือนเบิด จะเป็นศีลดับ
ใหญ่ ศีลเพ็งจ้า
ศีลเพ็ง
เดือนพระจันทร์เต็มดวงเลยเนี่ย
เมื่อคืนนี่ไผได้เห็นกบกินเดือนนะ
เดือนแจ้งนะพี่น้องเมื่อคืน
บ่
กบกินเดือนเมื่อคืนนี่นะ
เออ มันเป็นอันนั้น เขาบอกว่ามันเป็นอิหยังวะ
เฮาเห็นอยู่ใด ในเบ็ดเข้าทางเมือง กบกินเดือน
กบกินขี้กระเดือน
โอ้ย บ่ได้สิแตก ตูดขึ้นตูดลงอยู่
บ่แม่นน้ำขาดเบิดแล้วบ่
เออ เลยบ่ได้จักหมาก
อิหยังลงมาเลย โอ้ย จะไปเป็นห้ายพรชัย
ขึ้นไปละสั้นอยู่ห้ากับลูกหมู
โอ้ย
บาดกินนั่นบ่มียา
ผู้ซิมอนน่ะขึ้นฮอดปลายเลยพี่น้อง
เด้น่ะมะขามโค้งนั่นน่ะ
คนซิมอนน่ะมันยุกๆ
เขาเห็นเกิดอยู่แถวตารางเทียมก็ใส่ฝ้ายมันอยู่นะ
ข่อยคันข่อยมีเหยื่อนะข่อยมาใส่อีหลี
แม่เอาไป
ตึงแฮมนะคือ
เอาไปยัง
ใส่เบ็ดลักนี่ห้อย
หรือตัวใด
พักผ่อนจักหน่อยจังขึ้น
ของกูนะมึงนี่
ใส่เหยื่อ
มันน้ำมีน้ำบ่
โซเลก็เรื่องกบอีกแล้ว มื้ออื่นก็ได้กินแล้วซ้ำกบนะ
ได้นี่แหละ
ยายรุ่นเราสั่งกบมาไว้แล้ว เกี่ยวข้าวนาเรามื้ออื่นนี่นะ เออ
เดี๋ยวสิป่นให้กิน
สิป่นกบสู่กินมื้ออื่นแล้วอ่ะ
ได้กินแน่นอนบ่ล่ะบ่
โอ้ย
ต้มสั่งได้บ่ได้ป่นได้
สั่งมาไว้เรียบร้อย
ต้มใส่หม้ออยู่ เอาส้มใส่
ยัดหัวซะ
ไปลูกนะลูก
ไปลูก
น้อยลูก ไปเอางัวเข้าฮ่ม
มึงน่ะได้สองโตแล้วก่อนหมดงัวน่ะ เพิ่นน่ะผูกได้แต่สองโตนั่นแล้ว
ไปแล้วก็ได้
ยายบุญแล้วสิไปเอางัวกินน้ำเข้าฮ่มแล้วพี่น้อง
ครับไปเลี้ยงงัวกะ
โอ้ย ก้มลงไปผูกแล้วก็เอาโทรศัพท์มาเคลียร์กันนั่งเผา
ครับไปเลี้ยงงัวกะมาทางนี้ก็ยายบุญ ไปทางนั้นก็ยายบุญ
ขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ หากินข้าวกินน้ำพักผ่อน พ้อกันอยู่เถียง